หายแล้วนะครับ คุณตาให้
แต่ว่ามีวัคซีน
บัวบานชอบกินน้ำเกลือนะ ช้างชอบกินน้ำเกลือกินน้ำหวาน
มักจะให้มันกินหญ้าบ่มีจังเม็ดเลยสิหญ้า มันมาหนีไปเหรอ หญ้าข้างน้อยนี่มันกินหญ้าขี่กองมือนึงมือนึงนี่
โอ้โห ช้างป่วยครับ ต้องมาดูเองครับ
ขี่สร้างมันไม่เคยขี่หน่อยมันขี่เกียร์เด้
ก็ขี่ปกติแหละแม่
ขี่มันไง มันซึมจังไรนี่มันซึมแบบใด
มันซึมมันยาง มันเนี่ยมันยังบอมันตอนเที่ยงมันมันบอยางมัน ซึมซึมอันนี้มันซืนขึ้นตัวนี้ มันห่อนแดดขึ้นมามันจังได มันเหงาแดดบ่ แต่ว่ามันดันลิ้น
ฮะ
มาลิ้นดัน ดันเพดาน ดันออกมาเสีย
พยาจ้างจืดที่ใส่
ลิ้นดันเพดาน
ฮะ มาวางไหน
อาการปกติจะเอายาวิตามิน กับแคลเซียมมาให้กินดู
ครับคุณตาครับ เอ่อ
ทำไมเงียบครับ ทำไมเงียบเลยครับ
อืม
หรือว่าปล่อยให้เขาพูดครับ
อืม
อืม
แล้วคุณตาจะเอายาอะไรมาให้บัวบานกินครับ ให้เขาสดใสครับ
อืม อืม เลี้ยงช้างแบบสมัยใหม่
อืม
ไม่ในยุคสมัยโบราณบ้าง ให้ช้างกินแต่แบบ คนช้างมันชอบ อาหารที่เป็น ใบไม้บ้าง เครือไม้บ้าง
อืมต้องไปหาตัดเครือไม้ใบไม้มา
เครือไม้บ้างใบไม้บ้างกินสลับซับซ้อนวันไหนก็กินแต่
อืม
สับปะรดวันไหนกินแต่สับปะรด
อืม
สับปะรดนี่กินมากๆนะมันกัดลำไส้
อืม
เออมันกัดลำไส้กัดเพดาน
แต่บัวบานนี่รู้สึกว่าถ้ากินสับปะรดนี่ท้องเสียเลยถ้าเปลี่ยนใช่ไหมครับ
มันกินสับปะรดมันไม่ดีเพราะว่าลำไส้ไม่ค่อยดี
ครั้งที่แล้วก็เป็น
ลำไส้ไม่ค่อยดีจะขี้ออกลำบากขี้ยากขี้ยาว
แสดงว่า
ไม่ละเอียด สงสัยฟันไม่ค่อยดีหรืออะไรลำไส้ไม่ดีอย่างนี้แหละมันเป็นมาแต่ไหนแต่ไรมันไม่ใช่ฟันไม่ดีดอกลำไส้ไม่ค่อยดีอืม ถ้า
ต้องให้ควานแกมโป้นี่เกี่ยวหญ้ามาเยอะกว่านี้
ต้องกินหญ้า อาหารมันคือกินหญ้าเป็นกิจวัตร
อืม
เป็นหลักเลยกินหญ้า
อืม
เออ หญ้าสับปะรด นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ่อต้นกล้วยเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามีต้นไม้สลับซับซ้อนบ้างมีเครือไม้เครือแดง มันจะดีขึ้น ทำให้ลำไส้ดีเพราะมันมียาง เอามา
อันนี้ยาอะไร
สร้างมันไม่แห้งมันซึมพะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่
มันซึมพะนะ
นี่คุณหมอมา
ะ
มามาทางไหนล่ะ
รอบที่สองนะครับ
มาแต่ทางนู่นค่ะ
นี่เอายามาให้
ใช่ใช่ใช่อันนี้กินครั้งละห้าเม็ดปกติให้กินกี่เม็ดนะคะสิบสิบใช่ไหมของบัวบาน
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันจะมิลลิกรัมเยอะกว่ามันจะเข้มข้นกว่าก็เลยให้กินแค่ห้าเม็ดพอมันจะเท่ากับ
อ๋อครับผมได้ครับ
มันอันนี้เม็ดหนึ่งเท่ากับเม็ดอันนั้นสองเม็ด
อ๋อครับผม
อันนี้ให้กินจังเม็ดเลยนะ
อันนี้ก็เลยสรุปให้กินห้าเม็ดนะคะแคลเซียมให้เท่าเดิมวิตามินบี
ฮา ครับ ครับผม
แถมด้วยนะคะ
วิตามินดี
บี
กินพร้อมได้พร้อมกัน
บี
พร้อมกันได้ค่ะ
อืม
ถ้าเยอะไปก็ผัดกันกินก็ได้
วิตามินนี่กินเท่าละจังเม็ด
อันนี้กิน
อันนี้อันนี้พยายามให้กินทุกวันกินครั้งละห้า
ห้า
อืม
เม็ด
ห้าอันนี้
ครับ
อันนี้อย่างละสิบ
พวกน้ำไหลคนละวะ
อันนี้อันนี้ยา ยาแผนปัจจุบันนะครับ ส่วนนั้นยาแผนโบราณนะครับ เป็นต้นเอียงนะ
ใช่
นั่นน่ะ
ย่างจืดแล้วนี่
ต้นยางจืด
มีอะไรก็แจ้ง
อืม
อ่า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 มาเห็นแม่ว่าได้มามาเห็นหน้าโดนล่ะ
ครับผม
เมื่อวานไปร้อยเอ็ดมาจำว่าซื้อหมากมาว่าจะเอามาให้ยาย
<laughs>
กลัวยายไม่มาก็เลยไม่ได้เอามา
อืมไปเอามาไปเอามาก่อนก็ได้ไม่เป็นไรยังไม่ค่ำเนาะ
ซื้อมาเลย
ได้ได้เดี๋ยวให้กลับไปแล้ว
อืมยังไม่ค่ำไปได้เลยได้เลย
ไปเลยอิดแล้วที่ ถามข้าวแล้ว สร้างเออใส่ทั้งหมดนั่น
เออ
นั่นแม่นาง
ก็ยองนะครับยองยองให้ น้ำต้นยางจืดเนี่ยออก ต้นยางจืดนี่เวลาเรากินเหล้าเมาเมา
คือยำ
ยำเคี้ยว
อืม อืม
เคี้ยวใบ เสร็จแล้วก็หายเมาเลย
เดี๋ยวจะไปถามถึงไงสุกมันไม่อยู่บ้านนั่นมันอยู่อยู่บ้านน้ำม่วง
บ้าน อันเดพ่อแดงเด
หาย
หาย
หายหายเมา
หายเมาโอ้นึกว่าต้นต้นต้นยางจืดหาย หายเมา
ผู้ใหญ่นะ หมอบอก
อันนี้เอากรอกใส่ขวดแล้วก็ ทำไมครับบีบเข้าปากเลย อืม นี่ก็เป็นการรักษาแบบโบราณนะฮะ ตาก็จมมนไปด้วยครับ
มันห่อนแดด
เป่าสามครั้ง
ตามัน ตามันคือมัน
อ้าวมันคือซืนแล้ว
คือแล้ว
มันซืนเลยดิ
มันห่อนแดด
มันหยัดไปไงตุ้ยบ่
บอมันห่อนแดดมือจุง
ซืนเหรอตาซืนเหรอ
น้อยตาฟื้นเลยนะ
เออ หายแล้วนะครับ คุณตาให้
แต่ว่ามันก็ห่อน
บัวบานชอบกินน้ำเกลือนะ ช้างชอบกินน้ำเกลือกินน้ำหวาน แสบบ่ล่ะ
ตามันฝ่าหนูห่อนแดดบ่วะ
ตาซืนแล้ว
เออ มัดเอา มัดไอ้เธอแหละแล้ว
คือเราเอามามัดตรงนี้นะครับมัดรักษาพื้น ให้เขายืนอยู่บนพื้นแล้วทีนี้แดดมันอ่าตอนตอนบ่ายบ่ายสองอ่ะแดดมันจะไล่มาถึงตรงนี้ แล้วตัวเขาจะยืนอยู่ในร่มอยู่นะครับ อาจจะเป็นไอแดดก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างโรงลงตรงนี้ออกไปไง ตรงนี้ครับ แต่ว่าก็ปกติแล้วนี่
ปกติแล้วมันมาอยู่นอก
เออเออดูตา ปกติหูเขาจะแบบว่าตกๆนะครับ อืม
จับหูมาผมหูตัว
อืม
จะรู้แต่ว่าถ้ามันเป็นใจเย็นเลย
อืม อืม
โอ้เย็นดีว่ะ
อืม เป็นไงหาย
เย็นเย็นเย็น
อืม
ครับเย็นดีครับ เย็นดี
แสดงว่า
มัน
อันนี้แดด อยู่ ตอนแรกเนี่ยยืนแบบซึมควานไม่ทำอะไรนะครับ
ก็ไม่อิ่มนะ
ยืนแบบ อันนี้เริ่มเริ่มเดินแล้ว อืม เริ่มซาแล้ว
แต่หูมันจะเย็นอยู่ครับ
อืม
เย็นอยู่แต่ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่
เริ่มดมปากพ่อแล้ว
เป็น เป็นเป็นเป็นกับแตงโมดีวะเป็นยาเป็นกับแตงโม
อืม ก็มีส่วนครับมีหลายอย่างทั้งแตงโมทั้งสับปะรดทั้ง อาหารหลายอย่างนะครับมันก็มีบ้างแหละเพราะว่าสัตว์เขาเป็นสัตว์ที่
แต่ผมก็ไม่ได้ให้เยอะนะสับปะรดนะผมได้ให้สามต้นสี่ต้นเอง
กิน กิน เอ่อกินเขาเรียกว่าอะไรกินไม่สะอาดเนาะเขากินกับพื้นกินกับอะไรครับ
นู่น นู่นนู่นยังไม่หมดเลยครับนั่นให้สามสี่ต้นมันมัน
เขาไม่กิน
ก็ไม่กินครับ
อืม
กินแค่สองต้นเอง
จมมนแล้วครับ
คิดดูแค่นี้ก็ครับมันไม่กินครับนี่ โอ้กินยาง่ายเนาะโอ้โห
กินยาง่าย
โอ้อย่างนั้นตอกยาง่ายตัวนี่
กินน้ำเกลือเนี่ยถ้ากิน
โอ้
กินขวดหนึ่งไม่พอนะครับร้องเลย
ยาง่ายโอ้บัวบานกินยาง่าย
ร้อง ร้องโอ๊กร้องบังคับเลยนะครับ
เออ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 กินยาง่ายด้วย
อืม
อ่าลองสั่งสลาลองสั่งกัวละวัดป่า chiang กัวละห้องครัว
อืม
ไอ้สัญญาสัญญายิบกูเลยไอ้ปัจอันไหนจ้ามันไงไม่โหลดไม่เบ็ดอันไหนจ้าเลย
อืม อืม
มัน ใบไผ่หลวงพ่อน่ะเยอะเอามาสร้างมันกินแน่เพราะมันเป็นการเคลือบกระเพาะ
อืม อืม
มันกินใบกระโดน กินใบไผ่ใบกระโดนกินใบ ต้นเหลื่อมต้นอะไรมันกินสารพัดต้นไม้มีเยอะแยะในป่านะต้นต้นกระดูกอึ่งต้นอะไรก็มียาแสงกระเปามียานกเขามียาปล้องอะไรอะไร
อืม อืม บอกว่าคำของจองเลยเจ้านี่
อืมอ่ามันคันเขา
<laughs> หมอสูตรนะครับหมอสูตร
ก็มียาแสงกระเปามียา แพรก
อืม
มี ยานกเขา
อืม
เอ่อมียาหมักเตา
อืม
อืม มียาเครือแดง
อืม
เออก็มี มียาปล้อง
อืม
มันมีเยอะเยอะแยะแยะเลยยาช้างกินตามธรรมชาติขึ้นป่าก็จะกินเครือไม้เครือไม้เครือแดง กินเครือแดงเครือปูนเครือ อ่า เขาเรียกว่า เครือตะมอมยาม
อืม
เป็นตะมอมยามช้างก็กินอะไรที่มันกินของช้างมันมีเยอะใน
อืม
ป่ากิน ลุง
ไม่อยากกินแล้วขมมาลูก
ลุง ลุง
อืม
สูงกินดีๆเป็นยัง
อืม อีหยังนี่
ได้นะ
ตัวนี้เดี๋ยวหา ว่าเป็นหยังมือนี่กินซ้ำนี้ก่อน เอาลูกอ่ะ
ตู้เย็นนั่น
นี่ก็พาช้างออกเดินนะฮะทุกเย็น เฮ้ยเฮ้ยหูอีด้วยนี่ ตาก็สำรวจนะครับ
ตัวนี้ตัวมันร้อนตัวนั้นตัวเย็น
สำรวจ อ๋อตัวบัวบานตัวเย็น
อืม
ปกติต้องฮ้อนหรือเย็นพอ
อุ่น
หออุ่น
อืม
เหมือนคนเป็นไข้จังซี่เนาะ
อืมเหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันนะนี่ก็จะเกาะให้กินอีกเรื่อยๆนะครับ
ภาพไม่สบายแล้วก็จะต้องตัวเย็นนั่นแหละช้าง มีอาการ
ต้องท้องบ่พอ
หืม
ใต้ท้องบ่
น้ำหูน้ำนี่ จับปั๊บมันจะเย็นชิบ แต่สั่งมันปกติมันอุ่นๆ เป็นสัน
บ่ห้องว่า
มันอาจจะ ต่อไปมันอาจจะทายท้องก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนฤดูกาลของช้างก็ได้
มันที่เคยกินไหม
อืมเอาน้ำมาใส่ไว้อีกจังน้อยก็ได้
อันนี้ล่ะอ้วนเอาไหมนี่แคลเซียม
ไว้ถ้ากิน มื้ออื่น
ขออื่น
อันนึงมื้อนี้กินตัว
สีส้ม
มื้ออื่นกินที่สีขาว
สีขาวกับสีแดง
เดี๋ยวก็กระวนกระวายนะครับแต่ว่ามีคุณตาอยู่ด้วยไม่กล้าครับ
เดี๋ยวเอาน้ำมาอีก
ไม่กล้าร้องแต่ก็ร้องอะไรนะเห็นไหม คลางเสียงเบาๆในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะครับ นั่นๆๆเขาเอาลิ้นครับเขาเอาลิ้นดันเห็นดันปากครับ
ไม่มันให้มันกินยากูว่าจะซื้ออย่างไรถ้ามันกินยาดีมันพอจะให้มันกินยา
ทำเขาก็พอยานะ
เอาน้ำใส่ยาไว้ทั้งน้อยแช่ไว้